นี้เนี่ยพอไปดูเรื่องของสายพันธุ์โควิด -19 ค่ะ BA4 กับ BA5 ตอนนี้เนี่ยพบมากในกรุงเทพแล้วก็ปริมณฑลนะคะทางอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์คุณหมอศุภกิจศิริลักษณ์นี่เพิ่งจะแถลงบอกว่าติดตามการเฝ้าระวังในประเทศไทยเนี่ยล่าสุดก็คือการระบาดของสายพันธุ์ BA4 BA5 ตอนนี้สัดส่วนเพิ่มสูงขึ้นนะคะพบมากที่สุดก็คือกรุงเทพกับปริมณฑลเป็นตัวนี้รองลงมาคือจังหวัดท่องเที่ยวค่ะส่วนความรุนแรงพบว่า BA4 กับ BA5 ในกรุงเทพเนี่ยร้อยละ 72 คือกลุ่มอาการไม่รุนแรงนะคะส่วนกลุ่มผู้ป่วยรุนแรงที่มีภาวะปอดอักเสบแล้วก็ใส่ท่อช่วยหายใจเนี่ยมี 13 คนพบว่าติดเชื้อสายพันธุ์ BA4 BA5 ร้อยละ 77 ค่ะส่วนผู้ป่วยอาการรุนแรงจากภูมิภาคที่ส่งเข้ามาตรวจที่ส่วนกลาง 45 คนเนี่ยพบมีอาการรุนแรงมากกว่าอาการไม่รุนแรงนะคะดังนั้นสรุปภาพรวมก็คือสายพันธุ์ BA4 BA5 น่าจะมีความรุนแรงมากกว่าสายพันธุ์ก่อนหน้านี้แต่ว่าเดี๋ยวรอข้อมูลที่มากกว่านี้ค่อยสรุปอย่างชัดเจนอีกครั้งค่ะขณะเดียวกันมีงานวิจัยที่บอกว่า BA5 เนี่ยดื้อต่อภูมิคุ้มกันมากกว่า BA1 และ BA2 แล้วก็ประสิทธิภาพแพร่กระจายในเซลล์ปอดมากกว่า BA2 รวมไปถึงผลทดลองในหนูทดลองเนี่ยปรากฏว่า BA4 กับ BA5 ทำให้หนูทดลองป่วยหนักกว่า BA2 ดังนั้นเรื่องนี้เนี่ยคือต้องระวังนะคะสายพันธุ์นี้เนี่ยค่อนข้างแพร่กระจายได้เร็ว